สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊อร่อยก้นครัวพาทำแกงคั่วกระดูกอ่อนผักกูดค่ะ เราจะกระดูกอ่อนไปลวกน้ำเดือดก่อน แล้วก็เอากะปิน้ำตาลมะพร้าวมาละลายน้ำร้อนนะคะ จากนั้นเมื่อกระดูกหมูสุกแล้วก็มาล้างน้ำอีกทีค่ะ ลดความสกปรกและความคาวออก พอเสร็จแล้วเราก็เอากะทิมาตั้ง มาตั้งให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องแกงใต้ลงไปค่ะ พอเขาละลายเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไป แล้วเราก็จะใส่กะปิกับน้ำตาลมะพร้าวที่เรา เอ่อละลายน้ำไว้แล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะ แล้วก็หางกะทิลงไปขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นเราก็ชิมรสแล้วไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผักกูด ใบชะพลูที่เด็ดมาจากกำแพงบ้าน แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใส่พริกแดงเพื่อเพิ่มสีสัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วกระดูกอ่อนผักกูดค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย